คลื่นดีพลังงานดีมีความสุขสดใสเบิกบาน รับสิ่งดีๆกันตลอดทั้งวันตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปีตลอดทั้งชีวิตชั่วกาลนาน <laughs> สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เป็นวันเริ่มต้น การทำงานของสัปดาห์นี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ดีและมีความสุขสำหรับเราชาวพลังงานบวกแม่นายเจี๊ยบทุกคนนั่นเห็นไหม <laughs> ใช่ไหมเราต้องเป็นคนที่มีคลื่นพลังบวกนะคะทุกคนเราต้องเป็นคนที่มีคลื่นพลังงานสูงค่ะเราจะเป็นคนคลื่นพลังงานต่ำไม่ได้ ถ้าเกิดเราคลื่นพลังงานสูงเราก็จะสดใสเบิกบานเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆรับออเดอร์ลูกค้าออเดอร์ รับเงิน เนี่ยเห็นไหม แล้วอย่าลืมขอบคุณตัวเองขอบคุณตัวเองนี่สำคัญมากนะคะทุกคน ขอบคุณสำนึกรู้คุณของตัวเองถ้าเกิดเราไม่ขอบคุณไม่สำนึกรู้คุณตัวเองเราก็จะไม่มีความสุขค่ะเราจะไม่มีสิ่งดีๆเข้ามา มีนะคะแต่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่รู้สึกสำนึกรู้คุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ เราก็จะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มันเข้ามาหาเราในแต่ละวันนะในแต่ละเวลามันเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน อันนี้เรามาขอบคุณตัวเองก่อนวันนี้ขอบคุณตัวเองกันหรือยัง ขอบคุณวันนี้ที่เราได้ตื่นมาทำสิ่งดีๆทำสิ่งที่มันมีคุณค่าให้กับตัวเองเห็นไหมเราตื่นมาเรามาอาบน้ำแปรงฟัน ล้างหน้าดูแลสุขภาพ กินอาหารเพื่อบำรุงรักษาร่างกายของตัวเองแล้วก็มาทำงานด้วยความสดใสเบิกบาน มารับสิ่งดีๆเราต้องเป็นคลื่นพลังงานที่ดีบวกเพื่อที่จะส่งถ่ายพลังงานที่ดีเราต้องเป็นคลื่นพลังงานที่ดีเป็นคลื่นรับและคลื่นส่ง พลังงานบวกบวกบวกให้กับผู้คนรอบข้างคนที่อยู่กับเราก็ต้องได้รับพลังงานสูงคือพลังงานดีๆพลังงานความสุขพลังงานเบิกบาน นะคะทุกคนจิตดี ภาวะอย่างอื่นก็ดีค่ะภาวะจิตเรามีคุณภาพเราไปทำอะไรก็มีคุณภาพนะคะทุกคน เนาะ คือเจี๊ยบ ขอบคุณตัวเองขอบคุณที่เราได้เกิดมาขอบคุณครอบครัวขอบคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ ญาติพันธ์ ของเจี๊ยบที่ทำให้มีเจี๊ยบได้ในวันนี้ขอบคุณที่แบบว่าทุกคนแบบว่า ให้กำลังใจขอบคุณ ทุกสรรพสิ่งขอบคุณวันนี้ที่มีเราในวันนี้ ขอบคุณ งานที่เจี๊ยบมี แล้วได้ทำงานในสิ่งที่เจี๊ยบได้ทำในทุกๆวัน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบที่ดี และมีแบบว่าให้พลังเกื้อกูลแบบว่า เจี๊ยบทุกๆวันขอบคุณทีมงานขอบคุณทีมงานที่คอย support เจี๊ยบทุกๆเรื่อง ขอบคุณ เจ้านายขอบคุณหัวหน้างานที่ให้งานขอบคุณลูกค้าที่ให้งานขอบคุณเจ้านายที่จ่ายเงินเดือนและจ่าย เราทุกผลงาน นะคะอันนี้เจี๊ยบอะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน งานที่เจี๊ยบ ขอบคุณทุกผลงานของเจี๊ยบที่ออกไปแล้วลูกค้าและ เพื่อนๆแบบว่าชอบและให้การสนับสนุนลูกค้าส่งเป็นออเดอร์มาให้ พี่ๆน้องๆเราได้มีงานทำอันนี้คือเจี๊ยบขอบคุณมากขอบคุณจริงๆแล้ววันนี้เราจะต้องเป็นคลื่น รับและคลื่นส่งเราจะต้องเป็นตัวรับตัวส่งพลังงานที่ดีพลังงานสูงเท่านั้นใครจะเป็นอย่างไรมาเราไม่รู้แต่เราจะเป็นคลื่นพลังงานที่ดีบวกบวกบวกเท่านั้นนะคะทุกคนขอให้ทุกคนไปทำงานด้วยความสดใสเบิกบาน และมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี สำหรับตัวเองสำหรับทุกคนค่ะทุกคนไปค่ะไปทำงานกัน